ถ้าคุณเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่ คุณต้องควรได้กินร้านนี้สักครั้งหนึ่งมันคือข้าวมันไก่แหละแต่มันไม่รู้จะไปเทียบกับร้านไหนอ่ะ
ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ประทับใจในกะเพราของ Easy Buddy นะครับ จะบอกว่าเชฟบัตวันนี้มีร้านใหม่ ไม่ใช่กะเพราแต่เป็นข้าวมันไก่ ร้านนี้ชื่อว่าหุงครับ คุณจำตอนที่เราไปกิน Chef's Table บัดดี้ได้ไหมวันนั้นก่อนจะเสิร์ฟเนี่ยเขาเอากะเพรามาเสิร์ฟเราก่อน เอาเมนูไทยๆอย่างกะเพรามาตีความใหม่ และทำให้มันไปได้ไกลมากขึ้น
ต้องบอกว่าหลาย ๆ ร้านตอนนี้คือเหมือนพยายามทำให้อาหารไทยมันไปได้ไกลขึ้น ล่าสุดแถวบ้านผมมีร้านหนึ่งผมสั่งกะเพราของเขามาเหมือนกัน ไปไกลแล้วหนึ่งคำ ไปไกลเลย
อาหารไทยที่ผมสั่งมานี่ก็ไปไกลเหมือนกัน ผมส่ง location ผิดนะครับจากสีลมปุ๊บเขาเนี่ยพี่ผมอยู่บางนาแล้วเฮ้ยขอโทษครับผมส่ง location ผิดครับขอโทษนะครับ
เอาละครับ คุณคาโตะความกดดันมาอยู่ที่คุณแล้วครับ อาหารไทยไปไกลได้แบบไหนบ้างครับ
ต้องบอกเลยว่าหุงดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
น้ำมันคุณ
พอบอกว่าบัตทำร้านข้าวมันไก่เราก็ตื่นเต้นไง เพราะคนอย่างบัตขึ้นชื่ออยู่แล้วเป็นคนที่แบบเขา enjoy eating อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะตีความข้าวมันไก่เขาน่าจะทำได้ไม่ธรรมดา อยากรู้ยัง
อยากรู้ครับ
ไปกันเลย
เมื่อคุณเข้ามาด้านในครับ จะเห็นว่าพื้น
เฮ้ยเอสเอสเอาแข็งมาหน่อยขอลอกหน่อยเขาดูคำตอบหน่อยเร็ว
เร็วๆ เดี๋ยวชัยวัฒน์มา
ใช่วัดใครอ่ะ
เด็กสมัยก่อนมันต้องไม่เรียกชื่อคุณครู คุณครูชัยวัฒน์อาจารย์ชัยวัฒน์
อ่าตอนเรียกอ้วนๆแต่เข้าใจนะนะเพราะพอจัดโต๊ะแบบนี้มันคือเวลาเราสอบอะถ้าโดนจัดโต๊ะสอบแบบนี้มันจะไม่ใช่การสอบแบบธรรมดานะมันคือการสอบแบบมีตัวโกงอยู่เพราะว่าผมเคยโดนการจัดแบบนี้มาทีหนึ่งเขาจะเอาคนเก่งไปนั่งหลังหมดและเขาจะเอาคนไม่เก่งมานั่งข้างหน้า
มันจะหันไปลอกไม่ได้
หายไปรอบไม่ได้
มีหน้าล่ะ กูนั่งหลังห้องตลอดเลย
เก่งเหรอ
เออคิดไม่ทันขอโทษที
แต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นเพราะช่วงนี้ social distance ก็ต้องห่างกันหน่อยนึงจะบอกว่าร้านที่จบร้านผมก็ไม่ใช่ร้านที่ใหญ่ด้วยนะขนาดพอดีพอดี
ที่เนี่ยเขาไม่ได้ดีไซน์ไว้เพื่อรับลูกค้าปริมาณเยอะๆ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อทำ Delivery
ใครที่อยากกินแล้วดูอยู่ที่บ้านวันนี้ก็ใช้ Delivery เอาสั่งเอาแล้วกันเนาะเรามาดูน้ำจิ้มก่อนดีกว่าด้านขวาเนี่ยเหมือนน้ำจิ้มที่เวลาเราไปทานที่ฮ่องกงอ่ะจะเป็นน้ำมันแล้วก็มีพวกต้นหอมมีกระเทียมอยู่
แต่น้ำจิ้มที่เป็นความหวังคือน้ำจิ้มซั่งไห่ เฮ้ยโห
ถ้าเป็นปกติน้ำจิ้มที่เรากินกันก็จะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแอบใส่พริกเผาแบบหวานเข้าไปนิดนึงมีความเปรี้ยวกว่าน้ำจิ้มของเรานิดนึง
กินคำแรกไปอ่ะจะบอกว่ามันเหมือนกินน้ำจิ้มข้าวมันไก่ผสมกับซีอิ๊วดำ
มันเหมือนมันมีสี่ชั้นน่ะ กินเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย มันมีสองเฮ้ยสามเฮ้ยสี่
ถามคนนี้ได้ไหมสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะเฮียบั
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สเลยเชิญเชิญเชิญ
น้ำจิ้มซั่งไห่อ่ะมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ต้องเท้าถึงก่อนว่าคุณลุงเคยทำร้านอาหารที่ชื่อซั่งไห่เสี่ยวหลงเปา
อ๋อของบัสเหรอ
ใช่เป็นของคุณลุงเคยได้สูตรมาแล้วรู้สึกว่าเออแบบเสียดายเราก็ขอยืมเข้ามาด้วยเป็นสูตรที่เขาทานกับไก่ที่ซั่งไห่มีความเผ็ดลึกน้ำมันงา มีหอมน้ำพริกเผาอะไรอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกว่าอันนี้มันแปลกดีก็เลยแบบอยากเอามาให้คนลองชิม
แล้วน้ำจิ้มตัวนี้ครับผมซั่งไห่ใช่ไหมครับนี่ทำจากไส้ห่านหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับ สลัดน้ำมันงาเป็นสลัด basic ครับผมก็คือมีน้ำมันงากับเกลืออยากได้ feel แบบเหมือนไปกินยากินิกุแล้วมีสลัดเย็นๆแบบนี้ครับขึ้นมาคู่กัน
อืม
สดชื่น
แค่เริ่มต้นก็ดีแล้วอ่ะ
อร่อยดีทำไมถึงมาทำข้าวมันไก่อ่ะ
เป็นความบังเอิญแล้วกันครับ ตอนปิดโควิดรอบแรกที่โดนล็อกดาวน์เนี่ยเราทำเมนูข้าวมันไก่ใน Chef's Table ครับปรากฏว่า feedback ดี บวกกับว่าเรากำลังจะย้ายจากสาขาแรกลงมาที่นี่เพื่อที่จะทำ Delivery Hub แล้วตรงนี้มันก็เหมือนแบบลึกลับนิดนึงเนาะครับเราก็เลยมองว่าเออเราจะทำร้านอะไรดีที่อยู่ข้างๆกันเพราะเรามีที่เหลือเนี่ยก็เลยคิดถึงข้าวมันไก่ตรงนี้ พยายามจะสร้างประสบการณ์ที่มานั่งกินอ่ะให้มันได้แปลกประหลาดมากที่สุดตั้งแต่ข้าวตั้งแต่ไก่ตั้งแต่วิธีการกินวิธีการทำมาดู detail ว่าเออวันนี้ตลาดมันไม่มีอะไร pain point ของเราคืออะไรบัสเป็นคนที่เวลาสั่งข้าวมันไก่ต้องสั่งสองเพราะว่าไก่มันจะน้อยแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบเออเรากินไม่พอเราไม่ได้อยากกินข้าวเยอะแต่เราอยากได้ไก่เยอะเพื่อที่จะมากินให้มัน balance กับข้าวซึ่งหลาย ๆ ที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้ตรงนั้นนะเราก็เลยแบบอยากทำที่ข้าวกับไก่ที่มันสมน้ำสมเนื้อกัน ซึ่งไก่เนี่ยไม่อยากให้มันโดนตบอยากได้ไก่ชิ้นหนาๆแบบหั่นมาเลยทานแล้วรู้สึกว่าแห้งก็เลยเพิ่มมาเดี๋ยวจะมีเกรวี่มาราดให้อะไรประมาณนี้ครับทำจากประสบการณ์ตัวเองล้วนๆเลยครับผมอันนี้เป็นสลัดอีกตัวครับจะเป็นสลัดผักชีอันนี้ต้องให้เครดิตกับที่คนหนึ่งที่รู้จักกันแกบอกว่าแกไปญี่ปุ่นแล้วแกไปสั่งสลัดผักชีมาเสิร์ฟคู่มากับหนังไก่กรอบแล้วก็ปรุงเปรี้ยวหน่อยแล้วก็ราดซีอิ๊วดำมานิดหน่อย
เฮ้ยอร่อย
จะบอกว่าความอร่อยเนี่ยอยู่ที่สองจุดใหญ่ๆเลยคือตอนแรกอ่ะเคี้ยวหนังไก่เข้าไปเนี่ยกรอบมากแล้วก็ฟูแล้วมีความแบบกินง่ายกัดขาดข้อสองบัตเนี่ยเลือกใช้หอมแดงซึ่งหอมแดงมันจะอร่อยกว่าหัวหอมความเจ๋งคือมันไม่เผ็ดคือหอมแดงอะส่วนมากมันจะเผ็ดไปแต่อันเนี้ยหอมแดงไม่เผ็ด
เอามาขยำน้ำกับเกลือก่อนครับทำให้ความเผ็ดมันน้อยลงอันนี้เป็นเอ่อ appetizer อีกตัวหนึ่งครับจะมีเกี๊ยวกุ้งผักกาดขาวกับเกี๊ยวหมูกุ้ยช่ายครับ
พอเขาหันสีให้เราแล้วพอเป็นบัสไปยืนเสิร์ฟเหมือนกิน Chef's Table ว่ะ
เหมือน Chef's Table
เกี๊ยวกุ้งก่อนไหม
อันนี้ต้องจิ้มอะไรเพิ่มไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าน้ำจิ้มไม่พอจิ้มซั่งไห่ข้างหน้าได้เลยครับผม
อันนี้คือแป้งทำเองใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเกิดคุณไปที่เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะจะมีติ่นไทฟงเวลาทำเขาจะมีนวดแป้งออกมาสดแล้วก็ค่อยๆจีบเอาเพราะฉะนั้นตัวแป้งมันก็จะมีความเป็นแป้งสดเนาะ
คือไม่ใช่แป้งบางนะเป็นแป้งหนาที่นุ่มอร่อยต่อไปลองเกี๊ยวไส้หมูกุ้ยช่ายบ้าง
อืม อร่อยนี่ชอบกุยช่ายไงพอกินเข้าไปแล้วชอบเลยอร่อย
เตือนก่อนหนึ่งอย่างนะครับน้ำจิ้มซั่งไห่กินเข้าไปจึ๊บแรกจะยังไม่เผ็ดแต่คุณทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะมาแบบเยอะเหมือนกันนะแต่จะไม่เผ็ดเหมือนพวกส้มตำที่มันจะแบบตึ้งปั้งแต่อันนี้มันจะเป็นทึบนั่งรอแป๊บหนึ่งนับหนึ่งถึงห้ามาแล้ว
อันนี้เป็นแบบ testing เมนูครับ
โอ้ เดี๋ยวมันก็ดูไม่ testing เพราะว่ามันเยอะมาก
อันดับแรกเลยเป็นข้าวมันไก่ที่มีการใส่ไข่ดาวครั้งแรกที่ผมเคยกิน
อันนี้คือราด
เป็นเกรวี่ครับ
ว้าว
เป็นข้าวมันไก่เนี่ยแหละครับที่เราใช้ pain point ของเราเป็นหลักอย่างอกอย่างสะโพกเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นชิ้นหนาหน่อยนะครับคือด้วยความที่ไก่เราเอาเป็นไก่ที่เราซูวีมาเราก็ซูวีกับขิงกับเครื่องหอมอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับแต่ว่าบันรู้สึกว่าเวลาที่เราซูวีเนี่ยเราจะเสียไปคือกลิ่นของไก่เราก็เลยเอาเกรวี่มาทดแทนตรงนั้นคือเราก็เลยเอาสต็อกไก่เนี่ยมา reduce แล้วทำเกรวี่เพื่อราดเข้าไปอันนี้เป็น pain point สองอย่างคือเรื่องของซูวีกับเรื่องของทานไปแล้วก็จะรู้สึกว่ามันแห้งก็เลยเอาเกรวี่ตรงนี้มาทดแทนแล้วก็ให้เป็นกิมมิคว่าเอ้ยแบบมีข้าวมันไก่ราดเกรวี่ที่โต๊ะด้วยอีกอย่างชิ้นใหญ่หนาๆขาวๆเนี่ยจะเป็นอกแล้วก็ถัดไปเป็นสะโพกแล้วก็เป็นไก่ทอดครับ
เราเริ่มที่อกก่อนไหมเพราะว่าน่า จะจืดที่สุด อืม นุ่ม
ข้าวมันหอมมากข้าวมันนี่คือยังไงอ่ะ
บัดชอบข้าวมันที่มันมีกลิ่นขิงเยอะๆครับมันก็เลยแบบอัดขิงเข้าไปเยอะหน่อยแล้วก็อยากให้แบบทุกคำที่ทานเข้าไปมันมีรสชาติอย่างแนะนำให้เอาซั่งไห่ราดตัวไข่ดาวแล้วทานอร่อยมาก
คือไก่ซูวีมันนุ่มมากแม้กระทั่งอกเนี่ยที่ปกติเราจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่เพราะว่ามันจะแน่นจนเกินไปอันนี้คือนุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ
เข้าใจที่บัสบอกเลยที่ต้องเอาตัวเควี่มาราดทีเพราะว่าไอ้ตัวไก่อ่ะมันนุ่มก็จริงแต่ความมันเสียรสไก่ประมาณนึงแต่ตัวนี้มันเติมรส
เราเสียเปรียบตรงที่ว่าปกติข้าวมันไก่ทั่วไปเขาก็จะต้มลงไปในสต๊อกทั้งตัวเนี่ยเขาก็จะได้รสชาติจากตรงนั้นแต่ว่าเราเนี่ยเอามาซูวีกับตัวขิงกับน้ำมันงาอะไรมันเข้าได้ได้ไม่นานเท่าอ่ะเพราะเราก็ซูวีอย่างเก่งก็ชั่วโมงหนึ่งก็เลยต้องเอาแบบเป็นเกรวี่แทน
ขออนุญาตข้ามไปที่ไก่ทอดเอาไปซูวีก่อนมาแล้วค่อยมาทอด
เปล่าครับไก่ทอดนี่เราหมักแล้วเราก็ทอดแต่เราทอดสองรอบเราทอดรอบหนึ่งไม่ใส่แป้งแล้วเราก็มาชุบแป้งบางๆแล้วก็ทอดลงไปอีกที ก็จะได้เป็น feel แบบไก่กรอบๆแบบไม่ได้หนักแป้งมากเลย
ไก่ทอดก็นุ่มนะรสชาติดี
อร่อยเลย
ไก่ทอดต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่
เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะถ้าคุณเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่คุณต้องควรได้กินร้านนี้สักครั้งหนึ่งมันคือข้าวมันไก่แหละแต่มันไม่รู้จะไปเทียบกับร้านไหนอะมันเหมือนกับคุณแกะออกมาแล้วก็ไปเอาอะไหล่ของมันแต่ละชิ้นอะไปทำให้มันนุ่มนวลขึ้นคมขึ้นแล้วมาประกอบกันใหม่มันก็เลยแบบเออมันน่าสนใจอะ
แล้วผมว่าข้าวมันไก่เนี่ยเป็นอาหารที่แต่ละคนจะมีร้านชอบของตัวเองและซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเอาเวลาเอามาเทียบกันอ่ะมันจะต่างกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ร้านเนี้ยถ้าไปเทียบกับร้านอื่นต่างหลายอย่าง
พอมันต่างหลายอย่างอย่างที่แนทบอกมันยิ่งแบบเออน่าลองกินดูสักครั้งอะ
อีกส่วนหนึ่งดีกว่าไก่ส่วนนี้อะไรครับ
สะโพกครับ
โอ้โหอกไก่ว่านุ่มแล้วสะโพกนุ่มกว่าอีก
อืมอันนี้มีรสมีชาติมากกว่าอกอีกคืออกว่าอร่อยแล้วอันนี้คืออืม
เนี่ยความนิ่มมันระดับไก่ที่เอาไว้ถ่ายโฆษณาเคยดูพวกโฆษณาเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยป่ะอ่าเวลาหย่อนลงมาแล้วมันจะแบบมันจะเด้งๆเออ
ทำไมตัวสะโพกมันเหมือนมันมีรสชาติกว่านะ
ใช่ใช่ตัวเนื้อมันมีรสชาติมากกว่าเนาะ
น่าจะเป็นความหนาของเนื้อของสะโพกมันจะมีแบบรูให้ได้ซึมซับมากกว่าใช่ครับ
ขอบคุณครับซุปเหรอฮะ
เอาแล้วผมว่าซุปก็ไม่ธรรมดา
อ่าซุปอร่อยมากเข้มข้นคืออย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเกิดคุณทานกะเพราของ Easy Buddy เนี่ยมันจะมีความข้าวคลุกอ่ะมันก็จะเค็มกว่าปกตินิดนึงมีความมันความฟูเยอะกว่าซุปก็เหมือนกันซุปก็จะแบบเหมือนจะไม่จืดมากอ่ะกินแล้วแบบสะใจถ้าเรามาแล้วเราอยากกินเนื้อสามชนิดแบบนี้จานนี้เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าข้าวมันไก่คอมโบครับผม
สมมุติเราสั่งข้าวมันไก่ทอดจะเป็นไก่ทอดที่ทอดทิ้งไว้หรือว่าเริ่มทอดให้ใหม่
เราจะทอดทีละห้าชิ้นมาพักบนตู้เสร็จแล้วพอสมมุติว่ามันออกไปสามชิ้นปั๊บมันจะให้เขาทอดใหม่ทีละสองเพราะมันไม่อยากให้มันค้างไว้
ไม่มีการทอดแล้ววางทิ้งไว้เหมือนแบบทอดตั้งแต่เก้าโมงสามทุ่มมาก็คือกินไอชิ้นเก้าโมงนะไม่ใช่
ไม่มีทอดใหม่
เป็นเมนูที่เราเพิ่งเพิ่มมาเหมือนกันเป็นบะหมี่ไก่น้ำมันงาครับบะหมี่นี่เราก็ปรุงรสมาแล้วครับจะไม่ได้แบบเป็นบะหมี่ที่ลวกเฉยๆครับ
เฮ้ยอร่อย
นึกถึงไอ้เม้ง
มันเหมือนลูกครึ่งระหว่างบะหมี่ที่อยู่ตามเหลาอะกับคุณดันไปกินชายสี่หมี่เกี๊ยวร้านนั้นแล้วเขาทำทีอะมันอยู่ตรงนี้เลยมันเป็นบะหมี่แบบชายสี่หมี่เกี๊ยวที่อร่อยมากหรือไม่ก็เป็นบะหมี่เหลาที่มันลงมากินง่าย
เป็นบะหมี่ที่บัชชอบมากเขาทำอยู่ที่สามย่านครับซื้อมาทำ
อร่อยมากอะมันเป็นบะหมี่ที่อร่อยมาก
ไอ้ที่เด็ดคือการปรุงรสที่เหยียบเส้นพอดีเพราะว่าอันเนี้ยมันเข้มข้นแบบคุณไม่ต้องเติมอะไรแล้วอ่ะคุณเคี้ยวอย่างเดียวแล้วก็เส้นอ่ะมีความเหมือนนวดมามันมีความหยิกๆนิดนึง
พอลวกเสร็จปั๊บลงมาคลุกซอสเลยครับ
อร่อยคิดถึงเม้งจริงเม้งต้องชอบมาก
อธิบายหน่อยคนดูไม่เข้าใจ
เม้งเพื่อนผมมาเป็นคนที่ไปกินบะหมี่ทั่วประเทศเขาชอบกินบะหมี่ที่มีรสชาติเข้มข้นอย่างเงี้ยเขาคือน้องชายของเฮียกวง
หลายคนเนี่ยดูคลิปพายกีตาร์ผมอะเห็นเฮียกวงว่ามีของดีเยอะแล้วคุณยังไม่เจอบอสคุณยังไม่เจอน้องชายเขาไว้วันหนึ่งเดี๋ยวผมไปถ่าย
บัสครับจานนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็น combo ที่มีทั้งไก่ต้มไก่ทอดเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับถ้าเป็นข้าวมันไก่ต้มอย่างเดียวเนี่ยจะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทไข่ดาวเพิ่มฟองละสิบห้าบาท
แล้วบะหมี่อะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
แน่นอนครับแพงกว่าปกติแต่ถ้าคุณมีทุนทรัพย์คุณลองสั่งไปกินก่อนหนึ่งทีลองก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าแบบอ๋อ
มันเทียบ มันเทียบกับ สี่สิบห้าสิบ บาทไม่ได้นะคนละแบบกันอ่ะผมว่าเวลามองอาหารข้าวมันไก่อ่ะเข้าใจนะว่าหลายๆคนเวลามองจะมองเทียบกับอาหารข้าวมันไก่แถวบ้านตัวเองแต่ให้ผมมองจานนี้ผมจะมองว่ามันคล้ายๆคุณมากินอาหารจานเดียวแบบคล้ายๆโคโค่อะไรอย่างเงี้ย feel นั้นมากกว่ามันเนี้ยบด้วยวิธีการทำทั้งน้ำจิ้มซุปซอสมันตั้งใจทำแล้วมันก็ไม่ได้แบบเอาไก่มาต้มขึ้นมาแล้วก็สับให้เลยมันมีกรรมวิธีที่เสียเวลาเยอะมากๆเวลาเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณซื้อไปคือเขาเสียเวลาทำให้คุณ
มีเรื่องเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณไปกินหุงอ่ะผมย้ำเลยนะเขาจะส่งแมนนวลไปคุณอันหนึ่งคู่มือการอุ่นผมแนะนำเลยนะใครดูอยู่นะตามตามนี้นะแล้วมันจะเหมือนที่กินที่ร้าน
มันต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะใช้แค่ไมโครเวฟเนี่ยแหละครับแต่ว่าด้วยความที่ไก่มันซูวีมาบัดเลยแบบอยากจะให้คู่มือไกด์ว่าแบบเอ้ยอุ่นยังไงคือจะดีที่สุดสำหรับทั้งข้าวทั้งไก่
บัสครับมีโครงการอยากจะทำอาหารอะไรที่มันเป็นอย่างนี้แล้วอัปเกรดอีกไหมครับขนมจีนน้ำยาข้าวขาหมูผมว่าถ้าเกิดบัสเขาทำอ่ะคิดค้นใหม่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยโดยเอาอุปกรณ์ออกไปแยกก่อนแล้วก็ทำให้มันดีในทุกส่วนแล้วมาประกอบกันใหม่
เป็นโปรเจกต์คล้ายๆ Easy Buddy ก็คือพยายามจะยกระดับเนี่ยแหละครับว่าเออแบบทำยังไงให้มันมี detail มากขึ้นทำยังไงให้มันมีคุณค่ามากขึ้นจริงๆไก่ก็คือเป็นวัตถุดิบที่ถูกที่สุดถ้าเทียบกับเนื้อกับหมูใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามันมาทำได้ถูกวิธีคือมันออกมาได้ดีมากๆถ้าถามว่ามีอย่างอื่นที่อยากทำอีกไหมมีมีหมูกรอบที่กำลังกำลังแบบพยายามจะทำอยู่
เท้าความก่อนคุณจำได้ตอนเราไปกิน Easy Buddy รอบแรกเราก็คุยแบบเอ้ยมีแผนทำอะไรเขาก็พูดว่าอืมได้ต่อไปอยากทำข้าวมันไก่วันนี้เรากินข้าวมันไก่อืมต่อไปอยากทำข้าวหมูกรอบน่าสนใจนะ
โอ้ยผมคิดถึงหนังที่แบบกรอบกลุ้มๆอ่ะแล้วตรงกลางยังนุ่มๆอยู่อ่ะโอ้ยแล้วเขาต้องทำออกมาได้ดีแน่เลย
ล้างปากนิดนึงครับผมเป็นไอติมตัวใหม่เพิ่งได้มาเลยครับ
อันนี้งาดำป่ะครับ
งาดำให้เพื่อนที่ทำโรงงานไอศครีมทำให้กำลัง work สูตรก็จะเข้มข้นเลยครับ
ทำไมถึงเป็นงาดำครับ
เรารู้สึกว่าร้านเรามันออกจีนๆเราก็เลยแบบอยากให้ไอติมมันเข้าธีมไปด้วย
อร่อยผมรู้สำหรับคุณดูอาจจะไม่ชอบเพราะมันขมหน่อยมันเหมือนกินช็อกโกแลตหรือกิน charcoal อันนี้อร่อยเข้าทางผมเลยนี้แบบ
ผมไม่ได้ชอบงาดำแต่แบบมันเป็นฝุ่นฝุ่น feel เหมือนคุณกินชาเขียวเว้ย
มันคือมันคือ charcoal
รสชาติอาจจะยังไม่โดนมากแต่เนื้อไอศกรีมอร่อยครับ
สายหวานมึงกดข้ามไปห้าวิห้าวิห้าวิข้ามไปสักสี่ห้าทีอะ
เดี๋ยวดิ
feel แบบถ้าเกิดใครเคยไปกินไอติมที่วัดอาซากุสะประมาณเบอร์สาม
ผม จำได้ที่เราไปกันเบอร์เจ็ดป่ะหรือ
ผมกดตัวท็อปเลย
อันนั้นคือเหมือน มึงเด็ดใบไม้หน้าบ้านมึงกินก็ได้แบบนั้นอ่ะ
อันนี้ก็ยังอยากให้เข้าธีมก็เลยเป็นไอศครีมนมสดเนี่ยแหละครับแล้วก็โรยด้วยถั่วตัดตำ
อืม
นี่สิเรียกว่าไอศครีม
ถ้าคุณลังเลว่าเฮ้ยคุณเป็นเบาหวานแล้วต้องตัดนิ้วเท้าหรือเปล่านี่ แบบนี้มันจะลามถึงโคนขา
ไม่หวานขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
เหมือนกับไอติมที่ควรจะอยู่ในร้านบัดดี้ว่ามีความหวานมีความมันมีความถั่วคาราเมล feel นั้นเลย
ถ้าเป็นถั่วตัดอย่างเดียวเลยมันจะรู้สึกแบบคาราเมลกันอะไรไปให้ตำแหลกแล้วก็มาโรยแทน
แล้วถ้าสั่ง Delivery ไปจะมี
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับแต่ว่าตอนนี้เชิญที่ร้านก่อนแล้วกันครับไอติม
ใครมาที่ร้านก็ลองดูนะเพราะจริงๆร้านนี้ก็บรรยากาศญี่ปุ่นอยู่เหมือนกัน
แต่อย่าชวนเพื่อนกันมาแบบสิบเอ็ดคนไม่เอานะเนี่ย เต็มแล้ว
เรา social distance อยู่ช่วงนี้ให้บัตรฝากร้านหน่อยดีกว่า
หุงนะครับข้าวมันไก่เราอยู่ที่สาทรซอยแปดเข้ามาสุดซอยมีที่จอดรถอยู่หน้าร้านเลยนะครับหาเราทาง Delivery ได้หมดเลยครับ ไลน์ แมน Grab Get แล้วก็ Food Panda ครับ
ประทับใจไหมทุกคนดีนะ
เยี่ยมมากรอกินข้าวหมูกรอบ
หรือใครไม่ชอบกินข้าวมันไก่ก็ Easy Buddy ก็ได้
ข้างๆกัน
ข้างๆกันคุณยังไม่เคยกินอีกเหรอไม่เอานะเฮ้ยที่นี่เขาใส่หลายอย่างถั่วฝักยาวอยากได้เหรอใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ครับ
อ่ะไปแล้วสวัสดีครับ